อ้อมกออีกแล้ว น้องมักแบบนี้ ทั่วทั่ว
เบลอเบล่าเลย
สวัสดีครับ กับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
มาแต่ป่าเห็ดเลย นี่ สุกแล้ว หน่วยคือ
บักหุ่ง
ฟักทองนี่
หรือบักอื้อ
มันคือหน่วยเป็นแบบนี้
พี่น้อง เบิ่งหน่วยของต้นเพิ่นส่วนมากเพิ่นจะเป็นหน่วยยาวเด้อจ้ะ
แม่น
แต่หน่วยนี้ลงมาอีท่าใด คือบักฟักทองนี่
ใหญ่มาก เราค่อยชั่งกิโลเบิ่ง
สุกแล้ว อ่ะ เด็ดเลย
โอ้โห
โอ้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  น่ะ อ๋อ บักหุ่งเอียงก็เป็นแนวนี้
หน่วยสวย
บักหุ่งหรือทุเรียนอันนี้
หน่วยเป็นแบบนี้เลย
เออ
จักโลปุ๊
เดี๋ยวสิพา
โลใส่
กิโลอยู่พี้แล้ว เมื่อก่อนเนี่ยบ่าวเคนก็เพิ่งไปตัดกล้วยมา
สุกเลย
กล้วยก็สุกแล้ว พอสาวติ๊กกินเบิดเป็นหวีละ เนี่ย อันนี้คือเอิ้นเป็นเครือเนาะ แต่ถ้ากินกันนี่หวีนี่ดิ หวานหวาน มันเป็นกล้วยหน้าแล้งจ้ะ มันเพิ่งสุก มันก็เลยหน่วยบ่ถึงกับหน่วยใหญ่หั้นนะ แต่หวีมันหาลูกเยอะ หน่วยเยอะ แต่ว่าหางหน่วยบ่ใหญ่นี่ อีกเครือนึงหากกำลังเริ่มจะสุกเหมือนกัน นี่ดิ กินเครือนี้ให้เบิดก่อนแล้วค่อยไปเอาอีกเครือนึงมา มาเบิ่งมา ได้จักโล
ใบป่าเห็ดแต่ก็
นี่แหละ ชั่งเลย พึบ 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 ลุ้นกัน พึบ
3 โลครึ่ง
3 โลครึ่ง ป๊าด 3 โล 100
เดี๋ยวค่อยปอกแช่ตู้เย็น
แม่น มื้ออื่นต้องไว้อีกจักมื้อก่อน ให้เพิ่นไอ้นี่ ให้เพิ่นหวานเพิ่นว่า
ก็ได้แล้ว
เนาะ
เต็มที่แล้ว
เห็ดหันที่เฮาหามาพี่น้องจ๋า สาวติ๊กบ่าวเคนเอาไปขายเด้อ แต่ว่าขายในหมู่บ้านจะบ่ได้ขายส่งทางไกล พี่น้องทักมาอยากกิน อยากกินส่งให้แน่อยู่กรุงเทพฯ อีหยังก็ว่าไป บ่าวเคนสาวติ๊กบ่ได้ส่งทางไกล จะขายแต่ในหมู่บ้านนี่ล่ะ
ขายในหมู่บ้านมันน้อยบ่หลายกับนั่นแหละ ย่านมันเสีย ย่านมันหยังหลายอย่างเนาะ
คึดนำ คึดนำ
คึดนำ คึดนำ
ส่งในหมู่บ้านเนี่ยเพิ่นสั่งผู้ละ 100 200 สาวติ๊กเอาไปส่งแป๊บเดียว
แม่น
ก็ขายเบิดแล้วจ้ะ นั่นแหละ
โอ้โห จักหน่อยก็สิพากันไปหาหน่อไม้เลย
แม่น เพราะว่าหน่อไม้พี่น้องก็ยังสั่งเข้ามาเรื่อยๆ เนาะ ส่งเบิดแล้วมื้อนี้ก็ไปหาเพิ่มอีกแล้ว เพราะหน่อไม้กำลังสิสูงปะ
แม่น เดี๋ยวไปลุยกันอยู่ป่าหน่อไม้ต่อเนาะ
จ้า
อ้างบักหุ่งใหญ่ซื่อๆ ไปลุยกันอยู่ป่าหน่อไม้ครับ ป๊าด เข้ามาป่าหน่อไม้ก็ได้
กอแรกพี่น้องจ๋า ลงจากรถเลยเด้อ นี่เด้อรถเฮา โอ้ รถเฮาจอดอยู่พุ้น ย่างเข้ามากอแรกเลย จักหน่อ
โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอาได้ไหมลูก
สุดแล้วบ่ยา สุดแล้วเนาะ โอเค
ควันขโมงแล้ว
อุ้ย ฝั่งพุ้นอีกพุ้นบ่าวเคน ไปทาง
อ้อมเลย
อ้อมกอเลย
อ้อมกอเลย
มา ลุย เมื่อวานนี้พี่น้องท้วงเสียมบ่คมว่าซั่น สงสัยมันเป็นจังหวะที่ว่ามันติดหั่นแหละเนาะ
แม่น
นี่แบบนี้ แมง แต่ถัดไปมีอีกหน่อได้บ่าวเคน ต่อกันนะ
เห็นบ่ฮอย
เป็นแมง
ฮอยแมงกิน
อ่ะ เอาหน่อนี้ดิ หน่อนี้นะ
หน่อนี้เมื่อกี้เราไปทางพุ้น
โอ้ หลายดีนะกอ
เต็มเลย ตอนนี้เป็นแมงเท่านี้ นี่
เนาะ
นี่
ถ้าเห็นคือเสียมบ่คมแสดงว่าเป็นแมงเด้อ
แมงมันสิ มันทำให้
สับยาก
แข็ง ไม้แข็ง
ไป อ้อมไปเบิ่งฝั่งพุ้นมีอีกบ่ อ้อมมาฝั่งนี้ บ่าวเคนได้อีกหน่อนึง
หน่อให้ประโค้งเข้าไปข้างในได้ไหม
เอาบ่ได้บ่
แม่น
ในกอหลายหลายเนาะ
หลายเนี่ย สูงแล้ว
ปล่อยให้มันเป็นเหี่ยวโลด สูงละ
สูงเด้อ หน่อนึง นั่นไง
ไป ปล่อยมันเป็นเหี่ยวจ้ะ
เอาอีกแล้ว น้องมักแบบนี้ ทั่วทั่ว
<laughs> สามหน่อพี่น้องเอ้ย โอมโกผู้ ป๊าด บ่าวเคน อีหยังอันนี้
แม่นที่สั่ง
ป๊าด ดูนะ
กอนี่
แน่น
แน่น
กองเอเล่แล้วบัดนี้
หลายคัก
ค่อยแต่งเอาเนาะ ตัวใดยาวกะ
นี่เนาะ หาโคนมันก็ได้ มันขึ้นมาใส่ มันขึ้นอย่างนี้ นี่สิได้แล้วก็ยัง
เพีย ไปฝั่งพุ้น ฝั่งนี้ก็ได้
เสียบฝั่งนี้ก็ได้
แม่นจ้ะ
โอเค
พี่น้องเห็นบ่ฝั่งพุ้น
หน่อใหญ่หั่นน่ะ
ไป ลอดไป เพีย ฝั่งสูงๆ เพีย ป๊าด กอเดียวได้นี่เด้อ เต็มเป้แล้ว เอาสอบมาคือเก่า มื้อนี้ก็ได้ มาแล้วต้องเอาให้คุ้ม แม่นจ้ะ ไป หาสอบหล่นเด้อน่ะ ขาดแล้ว เปีย สะใจกับเสียมเนี่ยแหละ รุ่นนี้บ่คมจักสิว่าแนวใดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หน่อนี่สวยมาก เป็นตาแซ่บขนาดเลยหน่อนี่
หวานเนาะ บ่กล้าเสียบแรง เป็นมือถึกน้ำ
เบลอเบล่าเลย นี่บ่าวเคนตัวนึง แต่ว่าเดี๋ยวไปสับฝั่งพุ้น นั่นเด้จ้า ต้องไปสับฝั่งพุ้น นี่ นี่มาเอาหน่อนี่ก่อน เห็นเด้ เห็นบ่ โอเค เดี๋ยวยื้อเอา ไปฝั่งพุ้นบัดนี้ อีกหน่อนึง พี่น้องเห็นบ่ โอ้ ไป อ้วนอุยลุยอยู่เนาะ
อ้วนอุยลุยเลย
เต็มเลยพี่น้องจ๋า แป๊บเดียว มันหนักแล้ว โอเค
ตั้งไว้ก่อนเนาะ
แม่น เอาไปนำบ่ได้ดอก เป้นั่นนั่น 10 โลไปเลยน่ะ แต่แต่งแล้วก็เหลือบ่ถึง เด้ เดี๋ยวหน่อใหญ่ๆ ผ่าออก
โอเค
ไป โอ้ หน่อไม้เฮา กอใดกันนี่ มาเริ่มจากกอนี้ เฮาสิตั้งไว้ตรงกลาง แต่หน่อไม้เฮาอยู่อ้อมนี่ พี่บ่าวเคน สติ๊กเห็นแวบๆ เดี๋ยว หนึ่ง สองหน่อ โอ้ อีกหน่อหนึ่งต้องไปสับฝั่งพุ้น เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาผ้ามา
เป็นหยัง เออ ฝั่งพุ้นก็มี ฝั่งทางหน่อไม้กิ่งไปพุ้นละ
อ๋อ เข้าไปเอาทางพุ้นซะ
หน่อบงลายๆ เพียเขียวๆ ตาเต่าได้บ่บุหน่อเห็ดตะปายค่ะ
เหลี่ยมไม่ได้
นี่ได้แล้ว ขาดแล้ว
เสียงอะไรไม่เห็นละ
สลับไปตรงแก่เนาะ
สลับ
สอง สองหน่อ งาม
มาฝั่งที่อีกหนึ่ง
กอพุ่นก็เห็นแล้วพุ่น สอง
เต็มไปเบิดเลย
ป๊าด บ่าวเคน ปกปังนกแก้ว
มันบ่หลายบ่ หรือว่ามันหลาย
เอาหน่อไม้ก่อน อย่าเพิ่งไปสนใจเห็ดหอน <laughs> นาทีนี้นาทีมาหาหน่อไม้สองหน่อ ผมดูนี่เนาะ เอ็น อ๋อ กอละสองละสองแบบนี้
แป๊บเดียวแหละ
สะใจอีหลี สะใจนำความใหญ่ความอ่อนความเยอะ ถึงหน่อนี่พี่น้องบักใหญ่
เอาเขตนี้พอเนาะ
จ้า
เอาเพิ่นแตก
<laughs> อันนี้เอาไว้เพิ่นแตกแหนงได้อีก อยากได้หน่อแบบนี้
<laughs>
ขนาดเลย
สะใจเนาะ
เออ ลึกแท้กอนี่ โอ้
ไปทางใด ไปทางใด
เอาหน่อนี้ก่อน ลงอีก นั่นแหละ เก็บรถแบบนี้ เออ แข็ง เออ เอาเคียเล็งตัวแรกกันถึกแล้ว สลับอีกแล้ว
เป็นตาเต่า
มันต้องเสียบทางพุ้นเนาะ
สติ๊กลบออกมา
หน่อไม้บางหน่อก็บ่ถืกลายมันก็เสียบยากเด้อจ้ะ
นี่ นี่ดิ แบบนี้ต้องมาอยู่ฝั่งพี่ เห็นปะ ตามลายมันให้ได้
ถ้าถืกลายแล้วเสียบง่าย พี่ บ่าวเคนทางพี่หน่อนึง อึ๊บ ไปทางพี่เด้อ หนามก็มาเกาะ เกาะหัว ผ่าโพกหัว
โอ้ย
อันนี้
เต็มเบิด
เต็มเบิด โอ้ย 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 หาตากล้องก่อนเด้อ
สีสวยกว่า หน่อก็ใหญ่ เป็นเมตร
สลับแก่ขึ้นอีก นั่นแหละ ไปต่อพี่มัน ยาวๆ ไปโลด เรียวๆ เลย พาพี่น้อง กล้องสั่นแน่ อิหยังแน่ ไปโลด เพีย ต้องตัดดอก
มันอยู่ใกล้กัน
สะใจเสียง ถ้าอยู่ไกลก็บ่ถ่ายดอกเนาะ
มีอีกแล้ว
นี่ดิ มีเลย เอาตักมาก่อน
โอ้ ตัก เวลาพี่น้อง สี่ เวลาคนบอก
เออ เอาจวดๆ โลด อย่าลีลา พี่น้องเว้าหั่นแหละ มึงนอนนี่ งามงาม เดี๋ยวค่อยมาซับ บ่าวเคนเปิดถ่าแล้ว เดี๋ยวบ่าวเคน มันสูงแล้วก็มีนี่ จักหน่อ
สี่หน่อ
ป๊าด สี่หน่อเลยติ เอาได้อยู่บ่ล่ะ บ่แมงบ่ จักเนาะ
จัก
ป๊าด พี่น้องเอ้ยผู้
บ่แมง
บ่แมง บ่แมง
บ่แมงจ้า เคนพอก่อน
สะใจ ไป เอาหน่อพุ้นเลย ตากล้อง ตากล้อง ผู้หน่อสติ๊กก็ได้ ออนซอนเนาะ ไปบ่ออนซอนนำ อ่ะ
เสียบบัตรเดี๋ยวก็ชวดชวดอยู่นะ อะไร
หนึ่งหน่อ หน่อสูง เห็นบ่ เอายากบ่ เข้ากอจ้อย
นี่
นี่ได้บ่ ก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งกอข้างหลังไว้หนึ่งดอก ค่อยๆ หมุนกล้อง ย่านพี่น้องลายตา เพีย ต่อกันเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสาวติ๊กจะทิ้งเบอร์ไลน์ไว้ให้เด้อ ช่องทางการติดต่อ หน่อไม้ออกหลายแล้ว ตักออกมา หัวบักใหญ่เลยเนาะ สะออน สองหน่อ หน่อหันจะยาวเลย
ยาวเลยๆ
จะลาย
ปลายบนเจอแล้ว
ชุบ อ้อมกอเลยพี่น้องเอ้ย กอใดก็ได้ หน่อไม้รอบ่าวเคนสาวติ๊ก อย่าเพิ่งสูงปะกันเด้อ ไปแล้ว พวกเพิ่นอีกหน่อหนึ่งเห็นไหม เอาหน่อนี้ก่อน หน่อในกอไว้ทีหลัง สองบนนี้ก็ได้ เห็นไหม สองเลย ดิ มา
ต้องไปทางนี้ อ๋อ เป็นอยู่นี่
ก็ออกที่โตเก่านี่เดี๋ยวบ่เห็นแต่ปลายเนาะ ที่ใหญ่ นั่นแหละ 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 เอานี่ออกในบัง จ้า โอ้ เป็น 10 กอนี่
พี่ฟังพี่อีก
น้อยใหญ่
หมด
ตายแล้ว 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 เอาเมือแนวใดบัดนี้ หาบ่กี่กอ
ตายกันพลาดจังได้นี่
ป๊อด พี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่ง สาวติ๊กปาดรอแล้ว
เดี๋ยวบ่าวเคนเอาไปฝั่งนู้น
พุ่นน่ะ
หอยเพิ่นขุดเอาเนาะ ช่วงเป็นหน่อนางดิน
เออ
ไม่ธรรมดาได้ สาวติ๊กตามมาหอมได้นี่
นี่ค่ะ
อันนั้นได้แค่หน่อเดียวหน่อนี้ มันต้องรอให้เพิ่นไอ้นั่นก่อน
สูง
อย่าถึกหน่อใน นี่ดิ เห็นไหม
รอให้เพิ่นสูงก่อนเนาะ
สูงก่อน
โอ้ย ข้างนอกก็ ปลายน้อยๆ โผล่เยอะแยะเลย
จังหวะจังหวะกันเนี่ย
ทะลุสอง
ทะลุ
นั่นเด้ ขนาดระวังเลยเด้อค่ะ
ให้มันสูงอะ
ปาดเนาะพี่น้อง ตาสะออน สองหน่อ เต็มเป้อีกแล้ว
แล้ว
หนักแล้ว มา มาพี่ รออยู่พี่ สองหน่อ เสียมคมๆ พี่น้องเอ้ย สับบ่ถึงชั่วโมง สับสิเอาด้ามสอบ แต่ว่าคนสับเบิ่งก่อน
เหงื่อย้อยครับ
<laughs> ยางตายออกเพิ่นว่า เหงื่อย้อยสะสะ ปานอาบน้ำ
ลึก
แล่นสิเลินอยู่แหละ ไอ้โกใดก็ป้าปลาเขา เป็นไดล่ะบัดนี้ คือเนาะ เป็นอีกหน่อนึง ปูจะไป อันเดะ สับทางสติ๊กที่แล้ว
เข้าไปเด้อ
ตอนซอนนี้เลยพี่น้องเอ้ย พวกต้นหนาพวกกะ วางไว้ก่อน ไป มันมีทุกกอ วนเวียนอยู่กระสอบนี่แหละพวกกระสอบเฮาก็หันดิ เขียวๆ ฮะ บ่ได้ไกลเด้อ แต่ในกล้องเบิ่งไกลๆ
หาเป็นวงกลมไม่ใช่เนาะ
<laughs> หาวงกลมไม่ได้ไปไกลเลย จุดมุ่งหมายเราคือกระสอบที่เทตั้งไว้ เอ้า นี่เดี๋ยวบ่เห็นหน่อเนาะ คือบ่เห็น
ไหน
นี่ดิ ในกอเห็นบ่ เขียวๆ นะ เกือบบ่ได้เมือนำหมู่
มันบัง กอไผ่บัง
เอาเมือนำแน่วะ เหงาอยู่ผู้เดียว เต็มแล้ว
หนึ่งหน่อ ติดกันได้ เอาทางนี้
อ้อมกอเลยพี่น้องจ๋า
อ้อมอีกที
แนมไปเห็นฝั่งพุ้น กอจังว่าอ้อมกอ แล้วก็มากอนี้พี่นะ ปาด เรียงระดับเลย เจ้าฝั่งพุ้นเลยเนาะ พิลึกพิลั่นดีเด้ ไป อ้อมไปฝั่งพุ้นบัดนี้ หน่อบงสวยๆ อันนี้ก็ได้ ผ่านแล้ว ระหว่างที่ว่าสิอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่ง นี่เลย ทางย่างมา ทำไมเห็นหน่อนี้ แวะสะก้อนเลยเห็นหน่อนี้ก็
ไปทีเดียวก็
ไปทีเดียวบ่าวเคนวะ เดี๋ยว โอ้ เห็น มีหน่อเดียวนี่บ่ บ่าวเคนกอนี่ สองบ่ นี่จ้ะ หน่อที่เราสับหวัง สามหน่อเรียงกันค่ะ
เห็นขั้นผ้าอีก นี่ มันบังครับ
นี่ นี่ดิ ลึกกว่า หน่อไม้ค่ะ บ่ต้องเว้าถึง นี่ดิ กอนี่ก็ได้ สิได้เห็นแวบๆ อยู่ฝั่งพุ้น อยู่ฝั่งพุ้น บักใหญ่ เห็นดิ พุ้นดิ อีหน่อหั่นก็ผู้ ผู้ ผู้ โอ้ย นี่ดิ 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 พิลึก พิลึก เออ นี่ไป นี่ ตัวนี้ก็ได้ เนี่ย ห่างสิออก ห่างสิออก ป่ากว้างจ้ะ คนหาบ่ทั่วบ่ถึง หาคู่มื้อก็ออกคู่มื้อ ป่าเป็นพันๆ ไร่เด้อ บ้านสาวติ๊ก อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม ป่าหน่อไม้ไผ่ป่าไผ่กระสะหลายอีหลี ว่าแต่ขยันหามีแรงมาเอาโลด บ่มีไผห่วงไผห้ามพร้อม เป็นแบบนี้ทุกปี ใช้เวลาหาไม่ถึงชั่วโมงอีกแล้ว แล่นเอาเลย เอาเข้ามานี่เนาะ บ่กี่กอก็ได้เป้แรก เขาก็มาเทตั้งไว้ก่อน แล้วเขาก็อ้อมไปทางนี้ อ้อมเป็นวงกลม นี่ มานี่ แล้วก็ลบมานี่
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเหมือนเดิม
โอ้ เต็มเลย
โอ้ ถ้าเอารวมกันก็เกือบสอบคือเก่าจ้ะ
ใช่
ถ้าเอากว่านี้มันสิขนเมือบ่ไหว
<laughs>
บ่ไหวเด้ พายพอแฮงเด้
แม่น
ทางเข้ามาก็หลายสิบเมตรอยู่เด้ แม่น บัดนี้ปัญหามันคือป่าไผ่พี่น้องจ๋า มันต้องลอด
มันต้องลอดต้องคลาน
มันต้องลอดต้องคลาน มันจะมีจังหวะที่ไผ่มันกิ่งโน้มมาหากันแล้วมันเฮ็ดให้เราต้องได้คลาน มันสิลำบากตรงนี้แหละ หาไผ่ หาตอนหานะม่วนอยู่
ม่วนอยู่ตอนเอาออกพุ้น
ปัญหา นั่นแหละ
ตอนขนออกพุ้น
คือปัญหา
แม่น
ไป ลาพี่น้องเมือเพื่อแต่งเพื่อหยังอีก
ครับผม เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า